สวัสดีค่ะ นินะคะ จากช่องนินิน in เมียนมา นินินเชียงตุงค่ะ ก็วันที่ 5 ถึง 7 มีนาคมที่ผ่านมานี้นะคะ นิก็ได้ไป on tour ค่ะ ไปออกทัวร์ พาลูกทัวร์มาขึ้นรถ 6 ล้อนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปนมัสการองค์พระธาตุอินแขวน 1 ใน 5 มหาปูชาสถาน ในประเทศเมียนมาค่ะ นี่ก็พาลูกทัวร์นั่งรถมาถึง 1 ใน 3 ส่วนของระยะทางภูเขา 33 ลูกแล้วนะคะ ก็เหมือนนั่งรถไฟเหาะเลยค่ะ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะ พักหลังๆ นี้ก็สบายหน่อยนึงนะคะ เพราะว่ามีหลังคามุง แล้วก็มีราวให้จับด้วยค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าทุกคนจะต้องเปลี่ยนขึ้นรถ 6 ล้อกันหมดหรอ รถส่วนตัว private เอาขึ้นมาได้ไหม เอาขึ้นมาไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็น VIP ระดับประเทศเนี้ยสามารถเอารถส่วนตัวขึ้นมาได้ นี่จำได้ตอนเมื่อก่อนโควิด 4-5 ปีอะค่ะ ตอนองค์พาท่านเสด็จมากราบไหว้นมัสการองค์พระธาตุอินแขวนนะคะ ทางสถานทูตไทยกรุงย่างกุ้ง แล้วก็ทางรัฐบาลเมียนมาอย่างเงี้ยเนาะ ก็จัดรถ private นะคะ ให้หลายสิบคันเลยนะคะ แต่ไกด์รุ่นพี่ที่รับองค์พาท่านก็บอกว่าท่านไม่นั่งนะ ไม่นั่งรถ private นะคะ ท่านก็นั่งรถ 6 ล้อแบบนี้แหละนะคะ ขึ้นไปผ่านภูเขา 33 ลูกขึ้นไปกราบไหว้นมัสการพระธาตุอินแขวนค่ะ นี่ก็มาถึงยะเต้ต่องนะคะ 2 ใน 3 ส่วนแล้วของระยะทางที่จะขึ้นไปไหว้พระธาตุอินแขวนนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งสุดท้ายเดี๋ยวคณะเราจะนั่งกระเช้าขึ้นไปค่ะ ซึ่งกระเช้านี้เนี่ยก็เป็นชาวเกาหลีเนาะ เป็นได้มาเขาเรียกอะไรอะสัมปทานนะคะ สัมปทานสร้างกระเช้าจากจุดตรงยะเต้ต่ำขึ้นไปถึงพระธาตุอินแขวน แต่ไม่ได้ถึงองค์ตัวองค์พระธาตุนะคะ ก็คือไปถึงจุดที่จะต้องเดินไปอะค่ะ จุดที่รถจอดนั่นเองค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะลงนะคะ ไปขึ้นกระเช้ากัน โอเคค่ะ ด้านในนี้ค่ะ ท่านไหนจะถ่ายรูปถ่ายภาพก่อนไหมคะ ค่ะ ถ่ายรูปถ่ายภาพกันก่อนได้ค่ะ 15 ယောက်နော် ညီမနော်။ 15 ယောက်။ ဟုတ်ကဲ့။ သူကပြောပြီးပြီလို့ပြောတယ်နော်။ ရုံးကဖုန်းဆက်ပြောပြီးပြီတဲ့။
ร่มเขาสวย มีผ้าถุงด้วยสวย ขึ้นกระเช้าค่ะ ค่ะ สี่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ยังไม่กดนะคะ ค่ะ อีกสี่ท่านค่ะ ขึ้นเลย มารอตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็สามค่ะ รวมนี้ด้วย ได้ค่ะ นั่งกระเช้าขึ้นพระธาตุอินแขวนนะคะ นั่งแค่ 10 นาที เอ้ย ไม่ถึง 10 นาที นั่งแค่ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ ก็เดี๋ยวเรานั่งกระเช้าขึ้นไปค่ะ
กระเช้านี่ก่อนโควิดนี่คึกคักมากนะคะ แต่ตอนนี้เงียบเหงามากเลยค่ะ
ก็รอบนี้นะคะ ขึ้นกระเช้าตั้งแต่กลับมาทำทัวร์ปี 2023 เนาะ 2024 2 ปีเนี่ย ยังไม่มีลูกทัวร์คณะไหนขึ้นกระเช้าเลยนะ อันนี้เป็นลูกทัวร์กรุ๊ปแรกที่ขึ้นกระเช้าเนาะ พอลูกทัวร์ขึ้นกระเช้านี่ก็ได้นั่งกระเช้าขึ้นพระธาตุอินแขวนด้วยนะคะ ก็ปกติเนี่ยก็จะนั่งรถหกล้อ หรือที่คนไทยตั้งชื่อเก๋ๆให้ว่ารถขนหมูนะคะ ก็ขึ้นมาถึงบนพระธาตุเลย แต่ถ้าเราอยากนั่งกระเช้าก็คือเราสามารถนั่งรถหกล้อมาถึงครึ่งทาง และอีกครึ่งหนึ่งเราก็สามารถนั่งกระเช้าขึ้นไปได้ ก็ได้สองบรรยากาศนะคะ ก็ค่ากระเช้าเท่าไหร่จำไม่ได้ละ เดี๋ยวนี้จะขึ้นราคากระเช้าไว้ให้ข้างล่างค่ะ วิวสวยมากเลย วิวพระธาตุอินแขวนแต่ไกลหน่อยนึงเนาะ นี่ก็ซูมเข้าซูมออกไม่เป็น เป็นกล้องของเนนๆนะคะ เนนๆล็อกหน้าจอไว้นะคะ นี่ บรรยากาศดีมาก ในกระเช้านี้นี่นั่งคนเดียวนะคะ เพราะลูกทัวร์เขานั่งกันเป็นสี่ท่านหนึ่งกระเช้า สี่ท่านหนึ่งกระเช้าเนาะ อยู่ๆกระเช้าก็หยุดเลยค่ะหยุดกลางอากาศเลยไม่รู้ว่าไฟดับกลางคันหรือเปล่า
พอดูเวลาอ๋อ 5 โมงเย็นพอดีนะคะถึงเวลาไฟดับแล้วนั่นเองนะคะกระเช้าก็หยุดนิ่งกลางอากาศแป๊บเดียวนะคะแล้วเขาก็ใช้เครื่องปั่นไฟต่อค่ะ
<laughs> มีเปียตัวแล้วล่ะ มีเปียตัวแล้ว <laughs> เชิญค่ะ เมื่อกี้อยู่ระหว่างนี้นั่งอยู่ตรงนั้นอยู่เลยไฟดับปุ๊บหยุดเลย <laughs> ไฟดับไฟดับ
ไปพาดกันขึ้นมาแล้ว
ใช่ พี่ปัด ไฟดับกลางอากาศ
กรี๊ดเลยอ่ะ
ก็เฮฮาสนุกสนานนะคะหลังจากลงกระเช้ามาแล้วก็จะเป็นจุดเดียวกับที่รถจอดอะค่ะรถ6ล้อจอดเลยค่ะส่วนมากเขาก็ไม่ขึ้นกระเช้ากันละเขาก็จะนั่งรถ6ล้อเนี่ยยาวจนถึงข้างบนเลยหลังจากนั้นเราก็ต้องเดินไปอีกประมาณ 300-400 เมตรนะเพื่อที่จะเดินทางไปที่โรงแรมของเรานั่นเองค่ะระหว่างทางก็จะมีแว่นตามีเสื้อผ้ามีรูปปั้น มีองค์เจดีย์พระธาตุอินแขวนจำลองของกินอะไรอย่างนี้ขายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะแล้วก็โรงแรมก็เริ่มทยอยเปิดแล้วนะคะอันนี้เรามาเช้าหน่อยนึงเนาะเรามาเร็วหน่อยนึงนะคะคนก็ยังไม่ค่อยเยอะเนาะก็ยังโล่งอยู่นะคะถนน ตรงระหว่างทางก็จะมีโรงแรม2โรงแรมนะคะขวามือเนี่ยก็จะเป็น Mountain Top Hotel ค่ะ สมัยตอนที่ฝรั่งอังกฤษเขามาเที่ยวนี่ฝรั่งนี่ต่างชาตินี่เยอะมากเลยนะคะที่โรงแรมนี้เนาะแล้วก็อีกโรงแรมหนึ่งที่คณะของนิพักก็คือใจโทอยู่ข้างหน้าค่ะ หลังจากเก็บกระเป๋าเข้าห้องที่โรงแรมนะคะล้างหน้าล้างตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะขึ้นไป กราบไหว้นมัสการองค์พระธาตุอินแขวนกันค่ะนี่เขาก็ขนทิชชู่ขนของขนสิ่งของอะไรต่างๆขึ้นไปขายบนพระธาตุกันค่ะ คณะของเรามาแล้วนะคะ รอบนี้เรามาพร้อมกับพระอาจารย์ค่ะเรามากับพระค่ะ ตอนดึกนะคะนี่เขาก็เอามุ้งมากางนอนกันตรงลานเจดีย์นะคะคือโรงแรมที่อยู่บนพระธาตุที่รองรับนักท่องเที่ยวได้เนี่ยมีแค่3โรงแรมโรงแรมข้างล่าง2แล้วก็เลยพระธาตุอินแขวนไปก็จะเป็นโรงแรมโยโยเลอีก1ค่ะ แล้วก็มีห้องพักก็เยอะอยู่เนาะแต่ส่วนมากเขาก็จะหอบผ้าหอบหมอนหอบของกินใส่ปิ่นโตขึ้นมาเนาะแล้วก็มานอนตามลานเจดีย์นี่แหละนะคะรอบๆนี้นอนเต็มไปหมดเลยค่ะยิ่งถ้ามาเจอช่วงเทศกาลวันสำคัญของพุทธศาสนาอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่ต้องเดินเลยอะคนเยอะมากเราแค่ยืนอยู่เฉยๆเงี้ยบางทีเขาก็ดันดันดันเราไปแบบไปถึงข้างหน้าเลยไม่รู้ตัวก็มีเนาะอันนี้ตอนเช้าตอนตีสี่ค่ะบ้างก็ตื่นนอนแล้วแต่บ้างก็ยังนอนอยู่นะคะตีสี่เนี่ยก็พาลูกทัวร์ขึ้นมาตักบาตรถวายข้าวพระพุทธถวายข้าวองค์พระธาตุอินแขวนนั่นเองค่ะก็เราคิดว่าเรามาเช้าแล้วนะคะแต่พอขึ้นมาถึงข้างบนคือเขานอนข้างบนนี่เขาก็จะไวกว่าเราอะเนาะถึงแม้เราจะขึ้นมาตั้งแต่ตีสี่ก็ตามนะคะคนมาถวายข้าวพระพุทธเยอะมากเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องถวายข้าวพระพุทธนะคะผลไม้กับข้าวสวยต่างๆค่ะ คลิปนี้ก็ลาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนินินอินเมียนมานินินเชียงตุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ